สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเขาก็จะมา ทำละครสั้นเรื่อง เมื่อพ่อกับแม่ทิ้งฉันให้อยู่บ้านคนเดียว จะเป็นยังไงแล้วไปรับชมกันเลยค่ะ ไปกันเลย Let's go ไปกันเลยค่ะ เอ้คุณ เมื่อไหร่กะทิจะตื่น ผมจะไปรู้กับลูกไหมล่ะคุณ มันอยากตื่นตอนไหนก็ตื่น ผมก็จะไปรู้ไหมล่ะ แล้วแต่มัน โอ้คุณ วันนี้เราจะไปเที่ยวกันนะ ทำไมลูกยังไม่ตื่นสักทีเลยเนี่ย ถ้าเกิดลูกไม่ตื่นถ้างั้นเราก็ไปเที่ยวสองคนกันสิ ทิ้งให้มันอยู่บ้านคนเดียว ขายของคนเดียวนั่นแหละ นั่นสิ เป็นความคิดที่ดี ถ้างั้นเราก็แอบลูกเที่ยวกันสองคน สวีทกันสองคนดีกว่านะคุณ ใช่ไปเถอะ ทิ้งตังไว้ให้มัน1,000อยู่ที่นี่แหละ เค แล้วก็จดหมายว่าเดี๋ยวกลับมาตอนเย็น ไปคุณ แล้วก็ร้านปกติเปิดปกตินะคะ คุณลูกค้าค่ะ แต่ว่าแม่ค้ายังไม่ตื่นนะคะ ค่ะ ไปเที่ยวไหนดีคุณ ไปนั่งทะเลไหมล่ะ ตอนนี้แดดร้อนเดดดำสวนสนุกก่อนไหม สนุกก่อนก็ได้ โอเคสวนสนุกก่อนก็สวนสนุกก่อน ตามใจที่รักเลยค่ะ วันนี้เรามาสองคน โอ้ย ที่รักก็ขับรถดีๆสิคะ เฮ้ย เดี๋ยวมันจะได้แผลเอาเด้นี่ ไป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  ไปทุกคน ทุกคนเลยล่ะ ไปที่รัก วันนี้เรามากันสองคนนี่สวัสดี หวานกันให้แบบ มัน คนเห็นผ่านก็บอกอุ้ยมดขึ้น คู่นี้มดขึ้นเลยเนาะ ใช่ เอาแบบนั้นไปเลย <laughs> ปะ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 เล่นอะไรก่อนดีอะคุณ ม้าหมุนชิงช้าสวรรค์เหรอ ผมว่าเดี๋ยวค่อยมาเปิดอันสุดท้ายก็ได้ อันสุดท้าย ใช่ใช่ กินอะไรไหมที่รัก กินก็ได้ เอา ไอติมช็อกโกแลต2ค่ะรอแป๊บนึงนะคะคุณลูกค้า ไอติมช็อกโกแลตของเรายังไม่ทันได้แข็งตัวเลยนะครับ รออีกสัก1 ชั่วโมงนะครับฮะ โอเคค่ะ เฮ้ยเช้าวันอาทิตย์ที่แสนสดใส เฮ้ย เช้าแล้วเหรอเนี่ย เช้าเร็วจังเลย กี่โมงละ ฮะ10 โมงจะ11 โมงแล้ว ตาย จริงตายจริง ตื่นสวยเหมือนกันนะเนี่ย ยังไม่ถึงขั้นสวยหรอก ตื่นมาแล้วสวยเลย ฮิฮิคนเก่งก็อย่างนี้แหละเนอะ ทำอะไรดีตอนแรก ทำอะไรดีนะ ใช่ ลงไปกินข้าว พ่อจ๋าแม่จ๋าวันนี้ได้ทำอะไรให้หนูกินหรือเปล่าคะ คะ พ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่บ้านไหมเนี่ย ฮัลโหล ยูฮู เอาไม่เห็นมีใครอยู่เลย มีแต่ตังค์1,000ทิ้งไว้ให้ พ่อกับแม่ออกไปทำธุระแป๊บนึง เดี๋ยวก็กลับมาตอนเย็นๆ ไม่ไกลไม่ไกล อยู่ใกล้ๆบ้าน หา ไปทำงาน ไปทำธุระอะไรปกติจะชวนเรานี่นาทำไมไปกันสองคนอย่างนี้ล่ะ ทำไมพ่อกับแม่เป็นคนอย่างนี้ล่ะ ทำไมพ่อกับแม่เป็นคนอย่างนี้ นิสัยไม่ดีเลย ทิ้งให้เราอยู่บ้านคนเดียวหรอ อย่าลืม เปิดร้านด้วยนะลูกนะ ฮะ ไม่ได้เรียนการบัญชีซะหน่อยจะคิดตังค์เป็นได้ยังไง ก็ได้ก็ได้วะ เปิดร้านตามปกติจ้า เอาอะไรดีนะ อะไรกินดี เชิญซื้อของได้เลยนะคะ เอ้ยไม่เอาใช่ไม่เอา มาซื้อเถอะนะคะ คุณลูกค้าค่ะ นี่นะคะ มีทั้งแตงโมแล้วก็ผักต่างๆเลยนะคะ ไว้ลดความอ้วนได้เลยค่ะ ฉันไม่เอาค่ะ ฉันแค่มาเดินออกกำลังกายเฉยๆ ไม่อยากกินของอะไรเลยค่ะ คุณต้องกิน ถ้าคุณไม่กิน ฉันจะฟ้องตำรวจว่าคุณ รังแกเด็กน้อยไม่ยอมซื้อ ก็ได้ค่ะ ซื้อก็ได้ค่ะ นี่แม่ค้ามันบังคับกันชัดๆเลยอ่ะ เฮ้ย เอาอะไรดีเนี่ย ถ้างั้นฉันขอเป็น ลูกอมนี่ก็ได้ค่ะ ลูกอมที่มันเป็น คล้ายๆชานมไข่มุกอะค่ะ อันนี้เหรอคะ เม็ดละ100ค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า เม็ดละ100เกินไปปะคะ ก็เม็ดละ100ก็ถูกอยู่เด้ล่ะ ก็ไม่แพงนี่คะ ไม่แพงเหรอคะ <laughs> ก็แพงอยู่เด้อ <laughs> ถุงละ100ค่ะ แบบเป็นห้อยๆแบบถุงแบบนั้นเลยใช่ไหมคะ เปล่าค่ะ มันเป็นแบบ เนี้ยค่ะ ถุงที่ฉีกออกมาแล้วก็ถุงละ100อะค่ะ ฮะ ถุงเล็กๆขนาดนั้นถุงละ100ใช่ค่ะคุณ นี่นะ ของซื้อของขายมันต้องแพงนั่นน่ะ ถ้าเกิดขายไม่ได้ตังค์แล้วฉันจะขายทำไมคะรู้ไหม ก็ขายเพราะเก่งไง สรุปจะซื้อไม่ซื้อไม่ซื้อละก็คุณได้เจอดีแน่ฉันตามไปถึงบ้านคุณแน่ เอา2 ห่อค่ะ3 ห่อ5 ห่อไปเลยนะคะ500 2 ห่อพอก็ได้ค่ะ5 ห่อใช่ไหมคะโอเค5 ห่อก็5 ห่อ นี่ค่ะ500จ้ะเชิญค่ะได้ตังค์แล้วก็เชิญออกไปค่ะเสียหัวไปจากร้านฉันเลยค่ะปิ้วเชิญค่ะบ๊ายบายเดินก็ระวังด้วยนะคะระวังสะดุดขี้มด ตายตั้งแต่น้อยๆอยู่บ๊ายบายค่ะ เฮ้ยร้านนี้เฮ้ยห่วยแตกชะมัดเลยได้ตังค์มาตั้ง 1,500 น่ะดีดีเฮ้ยตะดึงเอ๊ะพ่อกับแม่ลงอะไรอะ อะไรกันไปเที่ยวแล้วไม่ชวนเรางั้นหรอ ทำไมเป็นงี้อ่ะพ่อกับแม่ทิ้งเราให้อยู่คนเดียว ทำไมทำอย่างนี้เนี่ยทำไมทำกับลูกตัวเองอย่างนี้เฮ้ยอุตส่าห์อยากไปเที่ยวด้วยก็ไม่คิดว่าพ่อกับแม่จะไปเที่ยวก็เลยตื่นสาย ไปเที่ยวกับพ่อกับแม่เลยขนมขนมก็ไม่ได้กินแถมไปสวนน้ำอีกต่างหากไปสวนสนุกเราก็ไปสวนน้ำจากนั้นก็จะไปต่อที่ทะเล เฮ้ยเกินไปไหมอ่ะ กลับมานะเจอดีแน่คอยดูเถอะ ไม่ยอมชวนเราไปดีนัก ปล่อยให้ลูกตัวเล็กๆนั่งขายของอยู่คนเดียวเนี่ยแล้วก็อยู่บ้านคนเดียวเนี่ยจะเผื่อโจรแบบบุกเข้าบ้านมาทำไง <laughs> คุณวันนี้สนุกสนุกนะใช่คุณบอกแล้วโอ้ถ้าเกิดเราไปกัน2 คนอ่ะมันจะสนุกกว่านี้ถ้าเกิดมีตัวทวงไปนะ ไม่สนุกเลยรอบหน้าก็มาใหม่เนาะเรากัน2 คน โอเค สนุกมากๆเลย <laughs> ฮ่าฮ่าแล้วคุณไป ที่รักปะ แหม ปากหวานจริงๆเลย ปากหวานอย่างนี้ตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วครับ กลับมาแล้วลูก ไปไหนกันมาคะไปทำธุระไงลูกทำธุระอะไรเห็นลงเฟซสวิตวิวกันอยู่ ชิงช้าสวรรค์อยู่เลยฮะ ไม่ชวนหนูแล้วนี่อาบน้ำยังลูกยังไม่มีอารมณ์ไม่มีอารมณ์ทำอะไรทั้งนั้นแหละ ก็ใครบอกให้ตื่นสายเองล่ะทีหลังก็ตื่นเร็วๆหน่อยสิจะได้ไปเที่ยวกัน3 คน ค่ะค่ะค่ะไม่อยากให้หนูไปก็บอกจะได้ไม่ต้องไปไม่อยากไปเป็นก้างขวางคอ หนูจะขึ้นบ้านละข้าวของก็ขายเองก็แล้วกันนะชิงอนละตามงอด้วยของอด้วยเป็นปับซี่ขนมขนมนะคะ อ่ะ นะคะ ซื้อมาง้อด้วยนะ ถ้าเกิดไม่ซื้อมาง้อนะเจอดีแน่ โอเคโอเค เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆ สนุกกันหรือเปล่า ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมกดlike กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บ บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย